ไอ้เส้นมันนอน
เวลาเวลาบีบลงเส้นมันก็จะหมุนตาม
โอ้โอ้เอาใส่หนีเลย
จ้า
โอ้เอาใส่หนีจังสิ
เส้นก็จะหมุนตาม
โอ้ โอ้เอาลงเส้นกับหมุนจังสิโอ้ ป๊าดกำหนดความยาวเลยแต่โอ้บ่ต้องใส่แห้งเนาะ สวัสดีนะครับพี่น้องวันนี้อยู่ผมบ่าวน้อยอีสานมักม่วนมื้อนี้มีโอกาสได้เข้ามาทางเขมราฐนะครับ พอดีอยู่เทศบาลตลาดสดตำบลหัวนาเนาะ พอดีเห็นร้านขนมจีนนะครับ เป็นข้าวปุ้นซาว สิมาลองซิมเบิ่งได้มื้อนี้นะครับ ว่า แซ่บซั่นใดซั่นเด้ โอ้ เจ้าของร้านไปไสแล้วบัด เจ้าของร้านบ่เห็นนะครับ สิเป็นขนมจีน บีบสด ก็สิมีน้ำยาต่างๆนะครับ อันนี้ปลาแดกบ่ น่าจะปลาร้านะครับ ส่วนนี้นี่นี่ปลาหรือเปล่า เป็นปลา ตัวนี้เป็นกะทินะครับ เป็นกะทิ แม่ค้าตัวนี้ปลาแดกบ่
จ้า อันนี้ปลาร้า
โอ้ปลา ปลาแดก อันนี้ดิ
อันนี้ป่าค่ะ
ปลา โอ้ไอ้กะทิบ่
อันนี้กะทิค่ะ
โอ้กะทิ อืมครับขายขายถ้วยจักบาทแบบนี้ยามขาย
ถ้วยละสามสิบบาทจ้ะ
สามสิบ
ถ้าเป็นชุดใหญ่ก็หกสิบบาท
โอ้ตอนนี้บ่ได้ลวกบ่ครับ
ย่างค่ะ จะเบิ่งตอนลวกแล้วคะ
โอ้ แมนแมนลวกให้เบิ่งเนี่ย บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเลยนี่เอาสักจานไหม ทำไม มาด้วยเฉยๆเฮ้ยไม่ได้นะมันมันมันต้องกินนะเออ ครับก็อยู่หน้าตลาดสด เทศบาลตำบลหัวนานะครับ จริงๆผมกับบ่บ่บ่เคยเห็นนะครับ อ่าข้าวปุ้นนี่มันก็จะมี มันจะมีสองแบบเนาะ ก็คือขนมจีนแบบว่า บีบบีบบีบใส่โฟมเนาะอันนั้นแต่ว่าคันเป็นอ่าขนมจีนสดนะครับ ก็คือ แบบนี้ละแบบอย่างที่จะเห็นนี่นะครับ เดี๋ยวจะหน่อยให้เบิ่งนะครับนี่ก็มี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 ผักลวกได้พี่น้อง อันนี้ก็จะมีผักลวกนะครับ นี่ เพิ่นก็สิลวกผัก เอาไว้กิน กับขนมจีนนะครับ บางหมองก็เป็นผักสด บางหมองก็เป็นผักลวกนะครับ ก็แล้วแต่คนมักนะครับ แต่แม่ค้าเพิ่นบีบให้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นคือ โอ้เป็นกระป๋องสิ โกนจกโบกจังสิ อันนั้นแป้ง แป้งนี่นวดเองบ่
นวดเองค่ะ
โอ้นวดเอง โอ้แป้งนวดเอง นวดนี่ จักอาทิตย์ นวดมือเดียว
มือต้องมือ
โอ้มือต่อมือ
จ้ะ
โอ้ เขาก็เอาแป้งใส่จังซี่ โอ้มันก็เป็นกระป๋องนะครับพี่น้อง จะเขาเอิ่นหยังดอกผมก็บ่ฮู้ โอ้แล้วก็มีมีสวิง สวิงนี่เอาไว้เอาน่าจะเอาไว้ตักเส้น
อันนี้หมุนหมุนน้ำก่อน
หมุนให้หยัง
หมุนเพื่อบ่ให้เส้นมันนอนค่ะหมุนหมุนเพื่อเวลาเวลาบีบลงเส้นมันก็จะหมุนตาม
อ๋อบ่ให้เส้นมันนอน โอ้โอ้เอาใส่นี่เลย
จ้าเส้น
โอ้เอาใส่นี่จังซี่
เส้นก็จะหมุนตาม
โอ้ โอ้เอาลงเส้นกับหมุนจังซี่โอ้ ป๊าดกำหนดความยาวเลยเด้อโอ้บ่บ่ต้องใส่แห้งเนาะนั่งมองนั่งมองนี่เขาเขาเขาสิบีบเอาเนาะ เขาสิใส่มือแล้วบีบ
เขาจะใส่มือแต่เขาจะต้องหมุนมือเอง
อ๋อบีบแล้วก็คือหมุนมือไปนำแต่ว่าตัวนี้ก็คือ
ค่ะตรงซ้ายมือ
บีบลงนี้แล้วก็ให้น้ำหมุนแล้วก็หมุนโอ้
ค่ะ อันนี้ให้น้ำหมุน
เป็นเทคนิค ประสบการณ์แม่ค้าสามสิบปีป่ะครับ หรือหลายปีเหรอ
บ่ถึงค่ะ
โอ้ นี่พี่น้องมันขึ้นมานะครับเป็นเส้น โอ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เข้ากระทามันมันสุกจักหน่อยนะครับ เส้นก็น้อยๆนี่ ก็ใส่แล้วก็เครื่องอันนี้นะครับ จะหน่อยหนึ่งเพิ่นก็สิเอาสวิง ตักตักเส้นขึ้นมานะครับ สวิง โอ้ ตักเส้นจังซี่เลยนะครับ เฮากำหนดบ่ว่ามื้อหนึงมื้อหนึงจักโลครับนี่หรือว่าแล้วแล้วแล้วแต่
บ่ค่ะแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่
แล้วแต่ทั้งจะเฮ็ดน้ำยามาหมดก็คือหมดเฮ็ดแป้งมาหมดก็คือหมดจังซี่นะ
อ๋อน้ำยาเบิดก็เบิดแป้งเบิดก็เบิดบ่ได้กำหนดเวลาอันนี้ก็เอาไปล้างน้ำเย็นนะครับ โอ้สองน้ำสามน้ำ ปิดนี่ก็บ่กำหนดเวลาบ่
บ่จ้ะ
โอ้แล้วแต่คือกัน
แล้วแต่
โอ้มันยาวไปนำบ่
แล้วแต่ของหมด แม่นค่ะ
โอ้
เรื่อง
ตานี่ยามนั้นเฮาเฮาก็ตัดบ่หรือแล้วแต่
บ่บ่ตัดค่ะ
บ่ตัด โอ้ยยาวเลยพี่น้อง คักหลายนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิชิมเบิ่งอยู่นี่แหละนะครับ พี่น้องที่แวะผ่านไปผ่านมาเนาะอยู่ตรงข้ามนี่เด้อ โรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพตำบลหัวนานะครับ ม่วงเฒ่าเขาเอิ้นนะครับอย่างม่วงเฒ่าตรงข้ามทางนี้ก็สิเป็น ตลาดนะครับตลาด โอ้จับสาวขึ้นจังซี่เลยโอ้เกี่ยวเกี่ยวแทงสัน โอ้ อันนี้คือพร้อมกินแม่นบ่ครับ
พร้อม อันนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะ
โอ้พร้อมเสิร์ฟนะครับอ่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งเด้อพี่น้องวันนี้นะครับ แซ่บแซ่บ เครื่องเสิร์ฟเพิ่นก็เอามาให้เลยเด้ มีหลายลำยานะครับมี ปลาแดก แล้วก็มี ตัวนี้ปลา ส่วนตัวนี้เป็นไอ้กะทินะครับ ผักกะจังสีนะครับจัดมาให้จังสีนะครับ อ้าวเดี๋ยวลองซิมมันก่อนนะครับบัดนี้ ตอนนี้ก็ปรุงผักนะครับเดี๋ยวผมขอกิน กินขนมจีนนะครับขนมจีนข้าวปุ้นซาวเนาะเดี๋ยวขอใส่น้ำกะทินะครับ น้ำกะทิราดลงไปลอยๆเลย เพื่อนให้มาสามน้ำนะครับ ซิมมันก่อนเด้อพี่น้อง มือนี้บ่ได้เอาไอ้ อิหยังเกาะพี่น้อง มือนี้บ่ได้เอาขากล่องมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแบบนี้เนาะให้พี่ให้น้องดูนะครับ อันนี้คือเป็นน้ำยากะทินะครับน้ำยากะทิ เพิ่นก็สิมีผักให้ มีผักลวกนำนะครับผักลวกก็มีนะครับอันนี้คือกินปกตินะครับ กินง่ายๆสบายๆนะครับบรรยากาศนั่งในร้านเนาะ ยามแลงก็มีตลาดนะครับ กะทิน้ำน้อยๆนะครับ อืม นี่ สิ่งที่นะครับ กินกับร้านนี้ อืม ตัวกัดกินได้ คันมากเผ็ด เพิ่นก็มีแบบพริกไข่นะครับ ผู้ใดมากเผ็ดก็เติมเบิ่งนี่น้องความเผ็ด สุดยอด ยังบ่เบิดเลยเนี่ย ยังเหลืออีกเลยเนี่ยสามสิบบาทนี่ยังยังเหลือได้นะครับนี่สามสิบบาทสามสิบบาทก็ได้พักจังทีเลยนี่ มากินหิวเข่าก็เลยแวะ แวะกินนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะพาไปเที่ยว ถนนถนนคนถนนคนแลนนะครับเอ้ยถนนคนเดินนะครับ อยู่เขมราฐนี่แหละนะครับน่าจะเป็นประมาณวันวันเสาร์เนาะที่เพิ่นมีนะครับ อืม ความเผ็ดบ่ต้องห่วงพี่น้องมัน ใส่เข้าไปเต็มที่ อืม คันพี่น้องแวะมาแถวนี้ก็มาชิมเบิ่งได้นะครับ อยู่ อยู่หน้าตลาดสดเทศบาลตำบลหัวนานะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบล อืม มีหมอลำฟังพร้อมได้เลยเนี่ย โอ้ยนอโดดนะครับ กินไปน้ำบรรยากาศชิวๆ อืม มีหอดผักลวก ใบกะทิก็มีบางหัน ยังเหลือคือเอาโอ้ คักหลายนะครับ แซ่บแซ่บ โอ้อิ่มนะครับ อันนี้ผมกินเบิร์ดได้เลย เบิร์ดนะ นี่เออทำไมเนี่ยเนี่ย แต่ว่าผักยังเหลืออยู่เพราะว่า น้ำยากะทิมากมากกะทินะครับ แต่ว่า ปลาร้ากับซุ่มไอ้น้ำยาปลาผมบ่ค่อยอันนี้กินปานใดเนาะแต่ก็กินได้นะครับแต่บ่ค่อยกินคันเลือกได้กินกะทิ เบิร์ดได้พี่น้องนี่คำสุดท้ายเลยเนี่ย อืม ว่าจะคำสุดท้ายยังเหลืออีกคำหนึ่ง ใส่มันอิ่มนะครับ สมหิว อืม เนี่ย ที่เห็นบีบบางหันละสามสิบบาท อิ่มนะครับ ผักก็ให้มาเต็มที่ อันนี้ผักกระถินนะครับเพิ่นให้มาบางหันนะครับ กระเสียบ ผู้ใดมักบักแตงกะ มีให้คือกันนะครับ บักแตงผู้ใดมักบักแตงเนาะ มักกัดบักทั่วอีกอย่างหนึ่งก็คือ สิมีผักกะหล่ำผักบุ้ง แล้วก็ถั่วงอกเพิ่นลวกให้นะครับ ก็ถือว่ามื้อนี้ แซ่บอิ่มนะครับ ราคาบ่แพงนะครับสามสิบบาทเนาะตลาดสดตำบลหัวนานะครับอำเภอเขมราฐเนาะผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับก็สามารถแวะชิมน้ำเพิ่นได้นะครับอ่ะมื้อนี้อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิเดินทางต่อแล้วเนาะก็ขอบพระคุณทุกท่านหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังผมเนาะบ่าวนอนอีสานมักม่วนโอกาสหน้าพ้อกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ